ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยั่งยืน พื้นดินของโลก รกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาร์บอนไดเพื่อเราทุกคน อาหารน้ำใส ไหลลงเป็นลำธารหมู่สัตว์น้อยใหญ่มีบ้าน มีอาหารมีการสืบพันธุ์ สงวนรักพื้นป่า วันข้างหน้าเพื่อคนรุ่นหลัง เศรษฐกิจพอเพียงพลัง ยั่งยืนคืนกำไรงาม คนรักป่า ป่ารักคน เกื้อกูลหนุนนำไม่จน ถ้าคน รักป่า
ครับวันนี้พวกเราก็ได้ มีโอกาสนะครับได้มาพื้นที่ จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเราจะเป็นของแฟนเพจของเรานะครับ แล้วก็เป็นผู้อบรม รุ่นที่ 8 นะครับ ชื่อพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณแนนนะฮะ วันนี้นะครับ เราจะมาดูว่าป่าที่คุณหนุ่มตัดสินใจ ที่จะเป็นเจ้าของแล้วก็ซื้อไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ในพื้นที่ประมาณ 23 ไร่ เห็นก่อนที่จะมาบอกว่า มันเป็นป่าละปลูกไว้ 30 ปีละ
ใช่ครับ
แล้วเราจะไปดูกันว่า ต้นไม้ที่ปลูกไว้30 ปีแล้วขาดการดูแลเลยก็คือปล่อยทิ้งเลยแล้วก็จะมีพันไม้ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาต้นเล็กๆเยอะแยะมากมายเราจะมาดูว่าต้นไหนที่มันจะเอาไว้บ้างแล้วมีพันไม้อะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ของคนอื่นเขาแต่ของคุณหนุ่มเนี่ยจะอยู่ด้านในจะเห็นว่าเป็นโซนป่าด้านหลังนู่นนะครับ
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ยาว 100 กว่าเมตรนะ
จะสังเกตว่า ข้างหน้าเนี่ย
ตรงนี้ด้วย
เป็นไม้ต้นใหญ่นะครับเป็นต้นนนทรีป่าที่ ดูแล้วไม่น่าได้ปลูกเองขึ้นเองนะครับแล้วก็ละแวกข้างๆเนี่ยก็จะมีเบี้ยมันหรือมีลูกๆมันขึ้นเพียบเลยครับนี่เขาไม่ได้ปลูกนะนี่มันขึ้นเองแล้วเขาเก็บไว้นะครับนี่คือนนทรีป่านะครับ เนื้อไม้สวยมากนะครับก็ถ้าจะทำทางเข้าก็ อย่าโค่นมันนะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มันอยู่กับพื้นที่ของเรานะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นต้นถ้าบ้านผมเขาจะเรียกต้นหวดนะครับต้นเนี้ย ก็เป็นต้นไม้ที่ กินเมล็ดมันได้นะครับมันจะออกแบบนี้ครับ อันนี้ มันหมดฤดูกาลไปแล้วนะครับก็เก็บไว้นะครับแต่ว่ามันอาจจะมาปกคลุมพื้นที่เขาอาจจะ ตัดกิ่งออกสักนิดนึงแต่ก็อนุรักษ์ไว้ โอเคไปดูกัน ผมเตรียมอาวุธนะครับวันนี้ ก็อาวุธผมก็จะมี นะครับเคียวนะครับ
โอ้นี่ อีเนบครับ
โหนี่ ของจริงนะฮะของแท้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้ผมได้มาจากร้านของเก่าญี่ปุ่น ซึ่ง ร้านของเก่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเครื่องมือแล้วมีมีดมีอะไรที่ดีมากๆเขาทำไว้แบบกระจุกกระจิกแล้วก็ มันคมมากนะครับน่าใช้มากอย่างเลื่อยเนี่ย ดีมากครับลองไปหาดูนะครับราคาไม่แพงแล้วใช้ได้ดีด้วยนะครับ คมมากคมกว่าเคียวบ้านเราเยอะครับ อันหนึ่งประมาณ100 เดียวเองครับ
ผมเคยเห็นนะครับในร้านขายของมือสองเยอะแยะเลย
ใช่เนี่ยของดีนะเลยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำสวนของเขาเองแล้วก็ จะมีเครื่องมือที่เขาทำเล็กๆน้อยๆอย่างเขาจะเทปูนหรืออะไรเขาทำเองหมดเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ทำสวนเขาก็จะมีเครื่องมือเล็กๆน้อยๆที่มันแบบแต่ของเขาคุณภาพ
ใช่ครับอันนี้
ใช้ดี
ที่มันคมมากมันทำจากเหล็กแมงกานีสครับ
อ๋อ
ไฮคาร์บอนคมนานครับ
พี่หนุ่มนี่ก็เป็นคนที่ รอบรู้มีความรู้เยอะแยะนะครับ
อันนี้ผมสะสมมีดครับก็เลยจะรู้บ้าง
พอเรามาเนี่ยก็จะเห็นมีบ่อน้ำที่เขาขุดไว้นะครับ ขุดไว้ลึกพอสมควรนะครับประมาณ5 เมตรได้ ก็จะมีน้ำอยู่ นะครับ พอเราเข้ามาก็จะเห็นต้นไม้บ้างนะครับก็ บางต้นผมก็จะรู้จักบางต้นก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่ว่า ดูแล้วก็พอที่จะรู้ว่าควรจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็น
นี่ครับ
นนทรี
ที่ผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยครับนี่หลักเหตุครับ ผมมา
หลักเขตนี้
ใช่ครับ
ตรงไปนี่เลย
แล้วก็ยาวไปสุดนู่นเลยครับจะมีหลักเขตอีกต้นหนึ่ง
ก็ พูดง่ายว่ามีต้นไม้นี่ของเราหมดเลย
ใช่ครับตั้งแต่แนวนี้ตั้งทั้งหลังทั้งหมดเลยเป็นของเราหมดเลย
แล้วก็ออกไปนู่นอีกหน่อยหนึ่ง
และทางนี้ก็จะเป็นของเราประมาณ2ร่องครับ
สองร่อง ครับ โอเคเราเข้ามุมนี้เนาะ
ครับเดินตรงเข้าไปเลยครับตรงนี้จะมีเป็นทางรถเก่าเมื่อก่อนรถกระบะเข้าครับ
อ๋อ ครับ
แต่มันจะรกแล้ว <laughs> นี่ครับถ้าเข้าไปข้างในมันจะเป็นท้องร่อง
โอ้ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย โหสวยเหมือนกันนะ เก็บไว้ได้
นี่ครับ เนี่ย
จะลงไปนู่นจะลงไปนู่นหรือตรงไปนี่ออก
ข้างล่าง ตรงไปครับตรงไปเลยครับตรงเข้าไปก็จะไปสุดที่อันนี้ผม
เข้าดีกว่า
ให้ดูว่าข้างในเป็นท้องร่องครับ
ครับ เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ
แต่มันแตกหน่อย
เบี้ยนนทรีเยอะมากครับ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นกฐิน
เทพา
เทพานะครับ มีตะกูต้นใหญ่ พวกนี้เป็นต้นไม้ที่มันขึ้นเองโดยที่ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับบางต้นก็ดีเก็บไว้ถ้าเกิดว่า ไม่คิดอะไรมากเก็บไว้ครับพวกนี้ดีหมดเลยอันนี้ท้องร่องนี้เขาทำไว้นะครับจะสังเกตว่าข้างล่างนี้เป็นหินผุนะครับเป็นหิน
เขาทำไว้อยู่แล้วครับ
ศิลาก็ส่วนใหญ่จะเป็นกฐินเทพานะครับแล้วก็ จะมี นนทรี
ตามเข้ามาเลยครับ มันก็จะโลกๆหน่อย1 ปีแล้วไม่มีใครเข้ามาทำอะไรครับไอ้พวกนี้เมื่อปีที่แล้วเข้ามานี่มันไม่มีนะครับ
ครับโซนนี้จะมีตรงต้นนี้จะเป็นประดู่ นะครับส่วนต้นนี้ ไม่รู้เป็นต้นอะไร แต่ควรเก็บไว้นะครับ ไปสางมันดีๆแล้วมันเดี๋ยวมันจะโตฮะ ตอนนี้นะครับเราเดินเข้ามาสักพักหนึ่งนะครับมันไม่
ดูสภาพตัวสิครับ
<laughs> ไปต่อกัน
ตรงนี้เขาเรียกว่าป่าดงดิบแล้วครับ
ไปต่อกัน ก็สางออกครับแล้วก็ ปลูกเพิ่มเอา
นี่ครับ ซื้อที่สไตล์คนรักป่าครับต้องแบบนี้ครับ
ครับ ก็จะมีพวก อินทนินนะครับ อินทนินสลา ก็ จะขึ้นเอง
ตรงนี้มีบ่ อหนึ่งครับ
นะฮะ
แต่สังเกตว่าเทพาขึ้นเยอะ
เบี้ยมันครับเพราะเดิมทีต้นที่เนี่ยเป็นป่าเทพา นะครับ
ว้าวเจอบ่ออันนี้บ่อเราปะครับเนี่ย
ใช่ครับอยู่ในที่เราเพราะที่เรายังไปอีกไกลนะครับ
เราไปทางนี้
ยังไม่สุดเหรอครับ
ยังไม่สุดครับมันกว้างเกือบ200 เมตรนะครับ
กว้าง200เมตรยาว 400 เมตร
ใช่ 400 เมตรครับ
พระเจ้า นี่เป็นท้องร่องที่เขาทำไว้
ใช่ครับ ของรอมที่เขาทำเอาไว้ นี่ครับที่ผมบอก ถ้าผมเข้ามาทำผมจะเคลียร์ เสร็จแล้วใบไม้เนี่ยผม blower เป่าลงท้องร่องเลยครับแล้วก็
ครับ
เอาน้ำ
หมักเลย
หมักฉีดเลย โดยที่ผมไม่ต้องกลับเลยผมปีนึงเก็บร่องหนึ่งผมมีหลายร่องผมก็เก็บร่องละเดือน
อ่า อ่า ครับ
มันยาว200กว่าเมตรมันทำไม่ทันอยู่แล้วครับเนี่ยใบไม้เพียบ
ครับ วัตถุดิบเพียบแล้วอินทรีย์วัตถุเพียบเลย
ใช่ครับ
ทับถมกันกลายเป็นดินที่ดี เดี๋ยวไปตรงนี้
ผมว่าอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเอาแมคโครขุดข้างล่างก็ไปใช้ได้เลย
น่าจะได้ขูดๆไป
โอ้ยกลิ่นเขาผ่านได้เลยครับเนี่ย
ใช่ครับเมื่อก่อนคนดูแลก่อนที่ผมจะซื้อเขาเข้ามาทอน แล้วก็เอาไปเผาถ่านครับแต่พอผมซื้อปุ๊บเขาไม่เข้ามาเลยทางรถมันก็เลยหายไปเพราะเมื่อก่อนเขากระบะเข้ามาเรื่อยๆครับ
เนี่ยต้นพวกเนี้ย
ในอนาคตเมียผมก็อยากได้บ้านอยู่ประมาณนี้ครับเคลียร์ให้โล่งๆ <laughs> อยากได้บ้านต้นไม้
อืม
แล้วเขาก็อยากทำแบบที่คุณน้าบอกครับทำทางเดิน บนยอด
ครับ ไปนู่นก็ยังได้อยู่ยังใช่ใช่ไหม
ใช่ครับจนสุดแนวข้างนู้นเลยครับ
สั่งให้ดีนี่คือโหทำอะไรได้เยอะ
เถาวัลย์ก็เยอะ ใช่หมดนะครับ ตรงนี้มันจะแฉะๆหน่อยเมื่อก่อนเขาทำนาข้างหลังเขาให้คนเฝ้าอยู่3 ปีครับ นี่จะเข้าโซนที่ผมจะมาปลูกอะไรทั้งหลังแล้วครับเพราะประมาณ10 ไร่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นป่าปลูก
อือฮึ
ประมาณ12 ไร่ข้างหลังจะเป็นที่โล่ง
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาทำเราจะมาเคลียร์ตรงนี้
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยเวลามาเคลียร์ก็ต้องมาดูอีกต้นไม้ต้นไหนจะเอาไว้
ครับช่วงนี้จะเคลียร์
ใช่ครับ
คือตรงนั้นเดี๋ยวสางว่าอันไหนออกได้ก็ออกอันไหนไม่ออกก็จะเก็บไว้ซะส่วนใหญ่แหละ
ครับ
ช่วงนี้ด้านหลังนี้ไปจะสางเพื่อที่ จะ เพื่อที่จะปลูก
ปลูกป่าเหมือนกันครับแต่เราเน้นของกิน
เพื่อที่จะปลูก อ่า
เพราะตรงนั้นเป็นป่าไม้ตรงนี้จะเป็นป่าที่
ครับ ครับ
ใช้กินได้
ด้านหลังนี้จะเป็นไม่ได้ปลูกนะครับมัน
ขึ้นเองหมด
ธรรมชาติปลูกนะครับเทพาทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ครับ
ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรเปิดปล่อยมันก่อน มันหนา ถ้าไม่ชอบก็ค่อยตัดไปเผาถ่านหรือไปแปรรูปอะไรได้
แต่จริงๆผมว่าล้อมไปปลูก
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลกรกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาบอนไดเพื่อเราทุกคน อาหารน้ำใส ไหลลงเป็นลำธารหมู่สัตว์น้อยใหญ่มีบ้านมีอาหารมีการสืบพันธุ์ สงวนรักพื้นป่าวันข้างหน้าเพื่อคนรุ่นหลัง เศรษฐกิจพอเพียงพลังยังยืนคืนกำไรงาม คนรัก ป่า ป่ารัก คน เกื้อกูลหนุนนำไม่จน ถ้าคน รักป่า
พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเราจะมีเสบียงเลี้ยงตนจนแก่เฒ่า
รู้หลักชีวิตผลิตอาหารของเราหมดเวลามอมเมาวิ่งหนีเข้าเมืองกรุง
พื้นดินท้องนามีปลา มีข้าวเกษตรกรรมยืนยาวมีเรื่องราวให้ศึกษา
แปลงที่ดินทำเกษตรเสร็จสิทธิ์ให้เป็นราคาลงทุนที่คุ้มค่ามารักป่ากับเรา
มาระบาดกับเรา
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลกรกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาบอนไดเพื่อเราทุกคน ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลกรกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาบอนไดเพื่อเราทุกคน ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลกรกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ สูดคาบอนไดเพื่อเราทุกคน คนรัก ป่า ป่ารัก คน คนรัก ป่า ป่า รักคน คน รัก ป่า ป่า รักคน คน รักป่า ป่า รักคน